ขอแนะนำกระเป๋าเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ รุ่น Ora Tote ดีไซน์มินิมอลเรียบหรู มีให้เลือกถึง 3 สี มีสีเบจ เทา และดำ และมี 2 ขนาดให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของคุณ ไซส์เล็กสำหรับโน้ตบุ๊กขนาด 13-14.2 นิ้ว และไซส์ใหญ่ขนาด 14-16.2 นิ้ว มาดูเวลาสะพายจริงกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่ากระเป๋าทั้งสองเนี่ยดูไม่ต่างกันมาก แต่ทำมาเพื่อรองรับโน้ตบุ๊กหลายขนาดค่ะ แล้วกระเป๋าใบนี้ใส่อะไรได้บ้าง บอกเลยว่าสารพัดสิ่งที่เราต้องพกพาในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ขอกระซิบเลยว่ากระเป๋าใบนี้ยังกันน้ำได้อีกด้วยนะคะ นอกจากโน้ตบุ๊กแล้วก็ยังใส่ของอื่นๆได้อีกเพียบเลย เพราะมีช่องใส่ของให้จุกๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง สมุดโน้ตหรือหนังสือเล่มเล็ก ซองยา ลิปสติก ไปจนถึงกุญแจบ้านกุญแจรถกันเลยทีเดียว ของเยอะขนาดนี้แต่ยังจัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบ ทำให้หาของง่ายสุดๆเลยค่ะ WiWU Ora Tote ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงอีกด้วย สะดวกครบจบใบเดียว ถ้ากำลังมองหากระเป๋าโททดีไซน์มินิมอลฟังก์ชันครบครันแบบนี้ ห้ามพลาด WiWU Ora Tote นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย